สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะครูสิตามาแล้วค่ะนะคะอุ้ยวันนี้มาหลายรอบเลยนะคะคิดถึงพวกเราทุกคนนะคะ เปิดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะก็นะคะ ในภาวะรถติดแบบนี้นะคะก็นึกถึงพวกเราเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขับรถค่ะคุณไม่ต้อง <laughs> นะคะ พี่คิวขับรถนะคะ ขับไปเลย สวัสดีจ้าคุณนุบนับนะคะ
เปิดไฟไหม
สวัสดีทุกคนเลยจ้า สวัสดีคุณพลอยนภัสสวัสดีนะคะลูกโมนาจากอังกฤษนะสวัสดีคุณอีฟด้วยสวัสดีคุณก้อยนะคะ คุณน้อยสวยคุณ พไทยแก้วนะคะแม่ชดช้อยค่ะลูก เดี๋ยวนี้นะคะจะให้3เทคนิคนะคะการนะคะรู้เท่าทันนะคะกฏแห่งกรรมนะกฏแห่งการสะท้อนกลับนะคะซึ่งกฏแห่งกรรมเนี่ยอยู่ในกฎจักรวาลด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่พวกเราจะรู้จักกฎแห่งกรรมอย่างเดียวใช่ไหมนะคะเดี๋ยววันนี้ครูนะคะจะมายกตัวอย่าง3วิธีกับพวกเราง่ายๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะคุณจ้าจ๋าสวัสดีคุณเอื้องฟ้าสวัสดีหนูกุ้งคุณแอนนี่คุณ อันทิกาใช่ไหมคะพี่อ้วนสวยนะคุณนานะคะ พี่เหนียงนะคะ พี่บุ๋มจิราพรเมืองลีนะคะคุณเตือนใจครูรักนะคะครูเอ็ดดี้นะคะ สวัสดีคุณพกามาด้วยค่ะสวัสดีจีจีจิรวัตรค่ะสวัสดีคุณวันรัตน์นะคะ คุณใจร้อยล้านค่ะปริษาบ้านครีมค่ะลูกสวัสดีคุณน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ นะคะ เราอยู่บนทางด่วนกันนะคะครูนะคะมากดสิวคุณหมอนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะคะ ใจไปถึงขอบคุณเพลงใจไปถึงนะคะประกอบละครนะคะหนุมานนะคะของพี่โป่งนะคะเพราะมาก แบ่งปันไปนะคะถ้าเราคิดว่านะคะคลิปนี้มีประโยชน์นะคะครูเองนะคะถามพี่คิวว่าอยากให้ไลฟ์หัวข้ออะไรนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่รู้แจ้งแทงทะลุเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมากๆนะคะแล้วก็ชีวิตนะคะมันเปลี่ยนนะคะ ก้าวไป กันขวา ตราบที่หัวใจยังไม่ท้อ ยังไม่เคยมีคำว่าพอ ใน เด็กไม่อยู่ ต่อไป สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไปถึง ครูดีใจกับทุกคนมากๆนะคะพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันแล้วกับ Power of Power นะคะ สมกับ power จริงๆนะคะพลังล้นจริงๆนะคะบอกเลยนะคะว่าถ้าวันนี้หนูอยากเปลี่ยนชีวิตมากๆเลยนะคะหนูจงตั้งใจฟังนะคะทุกคลิปที่ครูออกมาถ่ายทอดนะคะไม่ใช่ทฤษฎีใครเลยนะคะเป็นทฤษฎีที่เราเอามาทำเองเปิดเพลงได้ค่ะ สวัสดีค่ะลูกอ้อสุธิดานะคะคุณทมนพัฒน์นะคะ สวัสดีนะคะนิซี่ด้วยลูกคุณจีจี้บอกว่าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกค่ะแต่ก็กำลังฟังมหากาพย์21 วันขอพลังรวยๆด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะมันไม่ได้ยากค่ะมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์มันเป็นกฎธรรมชาติมันเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงมันเหมือนฟิสิกส์มันเหมือนสูตรเคมีนะคะเพียงแต่เราไม่รู้ว่าการปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของเรามาส่งผลกับผลลัพธ์เราเท่านั้นเองนะคะครูคือทางลัดแห่งจักรวาลใบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกตินะคะเราไม่ได้เล่นคุณไสยกันนะลูกนะเราเล่นกฎวิทยาศาสตร์ให้สำเร็จรวดเร็วทันใจเท่านั้นเองสวัสดีลูกเจด้วยลูกนะคะ เจสวีเดนนะคะสวัสดีคุณพัฒสาจอยนะคะน้ำมันมะพร้าวลูกสวัสดีคุณพิกุลค่ะสวัสดีครูเสส้มค่ะอลิสธัญวันค่ะสบายดีสปป.ลาวทุกคนนะคะดวงจันทร์ด้วยนะลูก สวัสดีครอบครัว Stone Magic World ทุกคนค่ะโอเอค่ะลูกสวัสดีนะคะดาวสวยค่ะลูกนะคะ สวัสดีนะคะ พี่นิดกรกนกค่ะสวัสดีคุณออนสิริสวัสดีป้าแอดนะคะกัญญาภาสวัสดีนะคะแม่ต้อมชมัยพรอ้วพรมสวัสดีลูกอ้อจากเวียดนามนะคะอ้อรังสียาสวัสดีครูกบพรทิพย์ด้วยคุณสิริพรนะคะโอเค โอเคแล้วค่ะพี่คิวขอบคุณมากค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวนะครูปิดแอร์แป๊บนึง โอเคนะคะสวัสดีลูกมิมด้วยนะคะผอ.แมวด้วยลูกพิงกี้ด้วยเริ่มเลยนะคะโอเค สิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะกับ3เทคนิคนะคะรู้เท่าทันกฏแห่งกรรมแล้วก็กฏแห่งการสะท้อนกลับนะคะเมื่อกี้พี่คิวได้พูดว่ายังไงนะคะกฏแห่งกรรมกฏแห่งการสะท้อนกลับไม่ต้องมองหน้ากล้องพี่คิวพูดได้เลย
เหมือน วันนี้ครับ ถ้าวันนี้เราคิดบวกทำดีคิดดี ผลที่มันกลับมาก็คือเราจะเจอแต่เรื่องดีๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ วันนี้ตอนเช้ารู้สึกแย่กลางวันรู้สึกดี เย็นรู้สึกดี เย็นรู้สึกแย่ แล้วตอนกลางคืนรู้สึกแย่ ผล ของการสะท้อนกลับก็คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ สิ่งที่แย่ๆตามมาครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะพูดให้มันเข้าใจง่ายๆคือนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานแบบนี้ค่ะกฎแห่งกรรมอยู่ในกฎแห่งจักรวาลอยู่แล้วค่ะกฎแห่งกรรมนะคะวันนี้เราจะสังเกตนะคะ ไม่ใช่ด้วยการกระทำนะคะแต่ด้วยอารมณ์ความรู้สึกเราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจากอารมณ์ความรู้สึก only now โอเคไหมอารมณ์และความรู้สึกขณะนี้ปัจจุบันนี้เลยนะคะมันคือผลลัพธ์ของชีวิตเรานะวันนี้3เทคนิคนะคะในการสังเกตและรู้เท่าทันกฏแห่งกรรมนะคะและกฏแห่งการสะท้อนกลับนะคะนั่นคือข้อที่1ค่ะสังเกตอารมณ์และความอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะในทุกๆวันค่ะว่าเราบวกหรือลบมากกว่ากัน และหาค่าเฉลี่ยออกมาค่ะเทคนิคคือคุณจดค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกอารมณ์ดีอารมณ์เฉยๆไม่ต้องจดนะคะเอาแค่บวกกับลบ เอาแค่บวกกับลบนะอารมณ์เฉยๆคุณก็จะไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่แล้ว จริงไม่จริงถ้าคุณทำตัวเฉยๆกับงานนะคะเงินเดือนไม่ขึ้นตำแหน่งไม่ขึ้นอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติเลยเพราะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ นะคะ มันก็คือกฎแห่งการสะท้อนกลับหนูเฉยกับงานงานก็เฉยกับหนูหนูเฉยกับเจ้านายเจ้านายก็เฉยกับหนูหนูรักงานหนูรักเจ้านายหนูเจ้านายก็รักหนูงานหนูก็เลื่อนขั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะมันเป็นเรื่องปกตินี่คือกฎวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเราในตัวเราในหัวสมองของมนุษย์มีคลื่นไฟฟ้าประจุไฟฟ้า คนทุกคนมีประจุไฟฟ้ารวมถึงของสิ่งของทุกอย่างมีประจุไฟฟ้าในตัวค่ะแม่เหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้วันนี้เราปล่อยคลื่นรู้สึกดีกับเขาเขาก็ปล่อยคลื่นรู้สึกดีกับเราบวกเจอบวกได้บวกค่ะนะคะลบเจอลบก็ได้ลบนะคะไม่ใช่ลบเจอลบได้บวกนะคะลบเจอลบก็ได้โคตรลบดังนั้นเนี่ยวันนี้นะการรู้เท่าทันตัวเองที่หนึ่งค่ะนะคะหนูต้องรู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึกของหนูนะคะ ในแต่ละวันค่ะจดไว้เลยค่ะบวกหรือลบมากกว่ากันสังเกตที่อารมณ์ไม่ได้สังเกตที่การกระทำเพราะบางคนหน้าไหว้หลังหลอกก็มี ทำดีแต่ในใจเราคิดไม่ดีฉะนั้นเนี่ยเราเองต้องเป็นคนประเมินตัวเราเองค่ะปากว่าตาขยิบไหม นะคะ ปากปลาใส่น้ำใจเชือดคอหรือเปล่านะไม่ได้มองที่การกระทำมองที่อารมณ์ความรู้สึกอันนี้เก็ตใช่ไหมคะ หนูถึงจะรู้เท่าทันกฏแห่งกรรมนะคะและกฏแห่งการสะท้อนกลับว่าทำไมหนูมีชีวิตแบบนี้เหมือนจะสุข เหมือนจะดีแต่ไม่ดีจริงเหมือนจะแบบ happy แต่ก็ไม่ได้ happy สุดนะคะเหมือนจะสุดซอยแต่ยังอยู่กลางซอยอยู่เลยนะเหตุผลเพราะเรารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกเราหรือเปล่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะสามารถ search คำว่า neuron หรือดูการทดลองน้ำทางวิทยาศาสตร์ได้นี่คือเรื่องจริงค่ะที่คนบนโลกนี้นะรู้แค่ 10% เท่านั้นเองนะคะครูสิตานะคะจากคนติดลบ10 ล้านนะคะขึ้นรถ2แถวกันรถถูกยึดนะคะวันนี้มีรถมีบ้านกันหมดเลยจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะและไม่ได้ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการรู้สึกดีรู้สึกดีแล้วไม่ทำมาหากินค่ะเราทำมาหากินเราสร้างแบรนด์ Stone Magic World ขึ้นมาค่ะแล้วเราก็ประสบความสำเร็จส่งรายได้ให้กับผู้คนมากมายจริงๆค่ะนะคะเรากล้ามาสอนเพราะเราต้องการให้ทุกๆคนค่ะไม่จำเป็นต้องมาทำแบรนด์กับเราค่ะคุณจะทำอะไรของคุณก็ทำไปแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้เท่าทันและคุณต้องใช้ทางลัดนั่นคืออารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ ทำสมุดนะคะเช็คอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะไม่เช็คการกระทำเช็คความรู้สึกค่ะบวกและลบมากกว่ากันทำค่าเฉลี่ยออกมาค่ะถ้าค่าเฉลี่ยนะคะภายใน7วันนี้วันนี้ลบมากกว่าพรุ่งนี้บวกมากกว่ามะรืนบวกมากกว่ามะรืนลบมากกว่ามะรืนบวกมากกว่าสรุปแล้วทั้งอาทิตย์นะคะลบมากกว่าบวกทำนายได้เลยค่ะว่าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้าชีวิตคุณจะลบมากกว่าบวกค่ะ กฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกเมื่อคุณไปปล่อยคลื่นประจุนะคะลบเรื่อยๆค่ะร่างแหของพลังลบมันจะไปเกาะกันค่ะยึดเหนียวแน่นสารเป็นตาข่ายราวกับแหตกปลาค่ะและมันจะหว่านแต่เรื่องลบเข้ามาหาคุณนี่คือกฎแห่งกรรมที่คุณเจอค่ะทำไมคุณยิ่งด่าคนอื่นคุณยิ่งจมลงทำไมคุณยิ่งเผาคนอื่นคุณยิ่งมอดไหม้ในขณะที่คนอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องที่คุณด่าเขาหรือนินทาเขาคนคนนั้นกลับเจริญเอา เจริญเอานี่จะเป็นเหตุผลนะคะที่ครูบอกแล้วนะคะว่า ไม่ควรคบคนนะคะที่คิดลบพูดลบทำลบ นะคะคุณเห็นไหมคะว่าดาราหลายคนหรือ มีคนหลายคนค่ะที่ต้องตายนะคะถวายชีวิตให้กับโลกโซเชียลที่เอาเขาไปด่าไปประณามเขา บางคนมีชีวิตต่อไม่ได้เลยสังคมไม่ให้โอกาสเขาเพียงเพราะใครบางคนตั้งกระทู้ด่าเขาค่ะ แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคนคนนั้นไม่ได้ยินค่ะ ถ้าปิดหูปิดตาค่ะบนโลกนี้ไม่มีใครรักเรา 100% ค่ะมีพ่อแม่เราลูกเรารักเราค่ะครอบครัวเราค่ะ ไม่มีใครศรัทธาเรา 1,000,000% ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำค่ะคือเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเราเองว่าเรานำพาตัวเองไปสู่บวกหรือลบมากกว่ากัน เก็ตไหมคะ คุณบิวบอกว่าลองนำคำแนะนำที่ครูบอกกฎของจักรวาลไปลองใช้ดูแล้วค่ะจากเมื่อก่อนขายของไม่ค่อยได้เลยตอนนี้กลับไปหมดจริงๆค่ะขอบคุณมากเลยค่ะรู้สึกดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยจากเจอคนไม่ดีกลายเป็นเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เยี่ยมมากค่ะมันง่ายแบบนั้นนะคะสิ่งที่สองค่ะในการรู้เท่าทันกฏแห่งกรรมนะคะ กฏแห่งกรรมคือกฎแห่งการกระทำแต่ในที่นี้นะคะกฎจักรวาลนี้เราจะสังเกตกฎแห่งการกระทำคืออารมณ์และความรู้สึกเพราะจักรวาลสื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึกนะประจุไฟฟ้าในตัวเราปล่อยออกเสมอๆเลยค่ะนี่คือวิทยาศาสตร์อยู่แล้วค่ะคุณบอกคุณอารมณ์ดีคุณมีความสุขแต่ถ้ายังสุขไม่สุดคุณก็จะดูดแค่สุขไม่สุดเข้ามาหาคุณค่ะ คุณอาจจะสุขแต่ครอบครัวคุณยังไม่สุขถ้าวันนี้คุณปล่อยคลื่นว่าเฮ้ยชีวิตมันมีความสุขกระทำสิ่งที่มันมีความสุขสอดคล้องเช่นคุณอยากให้ครอบครัวคุณมีความสุขก็จงสร้างความสุขมันเสียเดี๋ยวนี้เลย นะคะสิ่งที่สองค่ะนะคะการรู้เท่าทันกฏแห่งกรรมนะคะกฏแห่งการสะท้อนกลับหลายคนนะคะมักจะรอให้เราสำเร็จก่อนเราถึงจะ ทำมันค่ะไม่ว่าจะโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่กินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่บอกรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกำลังทำเพื่อ ทุกคนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกำลังทำมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูก็ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่อยู่นี่ไงแต่คุณลืมนะคะการกระทำระหว่างทางค่ะ คุณไม่ได้ปล่อยพลังงานให้มันสอดคล้องกับการกระทำที่คุณอยากได้คุณอยากจะให้ครอบครัวมีความสุขแต่การกระทำคุณกฎแห่งกรรมของคุณมันขาดแคลนเสียเหลือเกินความรักก็ไม่มี เวลาสักนิดก็ไม่ได้ แต่คุณหวังว่าคุณจะใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยความสุขฝันเถอะค่ะ นี่คือกฎแห่งกรรมนะคะที่หลายๆคนมักรู้ไม่เท่าทันค่ะขอโทษนะคะหนู พ่อแม่อยู่ไกลจริงสอนทั้งเล่น Facebook ก็ได้สอนทั้งเล่นไลน์ก็ได้ค่ะสมัครไลน์ไว้ให้ท่านโทรศัพท์เห็นหน้าจอกันเห็นหน้ากันได้เห็นฟันหล่อๆของพ่อได้เห็นฟันหล่อๆของแม่ ท่านก็ชื่นใจแล้วค่ะ สัก5 นาทีไม่มีเวลาให้ครอบครัวแต่คุณบอกว่าคุณทำเพื่อครอบครัวอันเนี้ยมันไม่สอดคล้อง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เวลาหนูสำเร็จหนูมักจะไม่เสร็จก็คือสำเร็จแบบไม่ทัน สำเร็จแบบคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วสำเร็จแบบว่าลูกก็โตแล้วสำเร็จอีกทีคือลูกก็เสียคนไปแล้วเพราะเราไม่มีเวลาดู เราไม่ได้นะคะดูระหว่างทางคนส่วนใหญ่มักจะ รอมันอยู่แค่ปลายทางเท่านั้นนะคะนี่คือกฎแห่งกรรมที่ทุกคนต้องรู้ค่ะคุณดันเผลอไม่ได้สุขระหว่างทางอะค่ะ เก็ตไหม และก็มนุษย์ร้อยทั้งร้อยเลยค่ะไม่มีใครบอกคุณค่ะว่าให้คุณสุขเนี่ยตอนคุณไปทำงานระหว่างนั่งรถไปขอบคุณจักรวาลขารับนะคะคุณโทรหาพ่อหาแม่หนูรักพ่อนะหนูรักแม่นะ แป๊บเดียวงานหนูนะสำเร็จคุณพูดเรื่องราวดีๆไปก่อน ใส่ให้พ่อแม่ทำอย่างไรก็ได้ให้เขาสุขมากกว่าทุกข์ แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ เครียดมากเลยพ่องานไม่ดีเลยเนี่ยโอ้ไม่รู้จะไปยังไงพ่อแม่ก็ทุกข์ก็ระทมค่ะเราปล่อยคลื่นลบไปให้พ่อแม่ลบค่ะเครียดประสาทแดกกันหมดค่ะนี่คือกฏแห่งกรรมเช่นกันค่ะ เอาจริงๆไหมคะวันนี้นะงานเรามีทั้งบวกทั้งลบจริงป่ะมันไม่มีใครที่ทำงานแล้วบวกร้อยหรือลบร้อยหรอกแต่เพียงแต่เราก็ต้องเลือกนะปรับอารมณ์ความรู้สึกเราให้บวกขาด เข้าใจไหมคะคุณต้องเริ่มสร้างความสุขมันเสียตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อให้กฎแห่งกรรมนั้นเพื่อให้กฎแห่งการสะท้อนกลับนั้นให้มันสะท้อนมาแต่เรื่องดีๆอันนี้เก็ตไหมคะ หนูปล่อยขึ้นอ่ะพ่อแม่โทรมาตัดสายทิ้งพ่อแม่โทรมาตัดสายทิ้งพ่อแม่ป่วยก็ไปไม่ได้ตัดสายทิ้งตัดสายทิ้งตัดสายทิ้ง ถึงเวลาหนูป่วยก็ไม่มีใครดูหนูหรอกลูกมันก็คือกฎแห่งกรรมเหมือนกัน เข้าใจไหมคะ ดังนั้นนะคะสิ่งที่สองในการสังเกตกฎแห่งกรรมรู้เท่าทันกฎแห่งกรรมคือหนูต้องเช็คตัวเองว่าตอนนี้นะคะหนูสามารถปล่อยคลื่นความสุขได้สอดคล้องกับปลายทางที่หนูอยากได้หรือเปล่าหนูอยากให้ครอบครัวหนูมีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครบครอบครัวพ่อแม่ลูกแต่วันนี้เราได้ทำมันสมบูรณ์แบบหรือยังคือไม่ต้องถึงกับ perfect ค่ะแต่ทำมันหรือยัง เก็ตที่ครูพูดไหมคะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องง่ายๆมากสุขระหว่างทางทำอย่างไรคะปกติเอาแต่ฟาดลูกใช่ไหมแม่ทำงานมาก็เหนื่อยนะ เดี๋ยวกระทืบเลยเดี๋ยวตีเลยทำไมดื้อ พ่อแม่เข้าใจไหมหนูเหนื่อย แค่ทำงานหนูก็ปวดหัวมากพอจะโทรทำไมนักหนาน่ารำคาญก็รู้ว่าทำเพื่อครอบครัวอยู่ เข้าใจบ้างดิ แต่เวลาเจ้านายโทรมาค่ะพี่ค่ะโอ้ค่ะได้ค่ะพี่ดีค่ะดีครับผมเหมาะสมครับท่าน ดีกับทุกคนยกเว้นคนในครอบครัวใครล่ะครูเองเมื่อก่อน ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ไอ้ที่ตามหากับไอ้กฏแห่งกรรมที่ทำมันช่างตรงข้ามกันเหลือเกินสำเร็จยากค่ะ กรรมเร็วโคตรๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะหนูป้ายขี้ใส่ใครถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้คบขี้คือคบคนคิดลบยังไงขี้นั้นก็ไม่เปื้อนเขา มันเหมือนมันอยู่คนละเส้นขนานกัน กลับกันค่ะถ้าตัวเราเองชอบเล่นขี้นะคือชอบคิดลบพูดลบทำลบใครเข้ามาพูดอะไรใส่เรานิดเดียวเราก็พร้อมจะนะคะเปื้อนทันที นี่คือกฏแห่งกรรมค่ะ กฏแห่งการสะท้อนกลับค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะที่ปากเราหัวเราะคนอื่นนะคะที่เขาตกต่ำสมน้ำหน้ามัน จะได้ดีสักเท่าไหร่ เป็นไงมึง แบบนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเป็นไปไม่ได้ค่ะ หนึ่งคำแช่งหนึ่งคำดูถูกหนึ่งคำนินทาหนึ่งคำว่าร้ายสะท้อนกลับเข้าตัวเราหมดค่ะนี่คือกฎจักรวาลอยู่แล้วมันสะท้อนกลับ automatic ค่ะเพราะมันฝังไมโครชิปให้คุณค่ะยิ่งคุณกระหยิ่มยิ้มย่องดีใจที่เขาตกต่ำเท่าไหร่ หมายความว่าคุณกำลังสั่งสมองคุณค่ะและจิตใต้สำนึกของคุณให้บรรจุเวลาคุณตกต่ำค่ะ เพราะคุณจะเสพสุขสมองคุณเข้าใจว่าถ้า ตกต่ำ รันทดหดหู่คุณจะ มีความสุขค่ะเพราะคุณหัวเราะกระหยิ่มยิ้มย่องมันตอนนั้นหรือแม้กระทั่งคุณอิจฉาคนรวยค่ะคุณไม่มีทางรวยได้ค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่ามีเงินแล้วไง จักรวาลเข้าใจว่าคุณไม่ต้องการเงินค่ะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณหาเงินไม่ได้ค่ะ แปลว่านะคะระหว่างวันนอกจากที่เราจะต้องเช็คอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแล้วนอกจากที่เรานะคะจะต้องมาดูว่าเรามีความสุขระหว่างวันแล้วนะคะข้อที่3ค่ะในการเช็คนะคะกฏแห่งกรรมนะคะกฏแห่งการสะท้อนกลับคือการที่เราคบใครค่ะ คุณปฏิเสธไม่ได้ค่ะคุณคบคนแบบไหนคุณต้องได้ผลแบบนั้นค่ะคุณเอาน้ำเน่ารดต้นไม้นะคุณเอาน้ำร้อนรดต้นไม้นะเรื่องลบรดต้นไม้ของคุณก็คือตัวคุณเอง คนที่เสื่อมเสียคนที่เสียหายไม่ใช่ใครนั่นคือคุณแม้ขนาดคนนั่งเล่นไพ่นะคะคนที่นั่งดูเฉยๆไม่ได้เล่นคุณก็โดนล้างแหกับเขามันก็เฉกเช่นเดียวกันนี่ก็คือกฏแห่งกรรมกฏแรงดึงดูดกฎจักรวาล กฏแห่งการสะท้อนกลับเหมือนกันวันนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะว่าคนที่คุณคบ10คนถ้าพูดลบหัวเราะนะเกาะกลุ่มกันลบแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดี no way ค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะคุณไม่กล้าเอาง่ายๆนะคะว่าวันนี้ถ้าคุณเห็นคนใน Facebook คุณโพสต์เรื่องลบโพสต์เรื่องอุบัติเหตุ คุณยังเก็บไว้แปลว่าคุณยังนีดค่ะ จักรวาลแปลว่าคุณนะคุณส่งสัญญาณว่าคุณต้องการ เรื่องราวลบๆคุณต้องการอุบัติเหตุให้เกิดกับชีวิตคุณคุณยังเซฟคนที่แชร์เรื่องเด็กหายแปลว่าคุณต้องการให้เรื่องนี้เกิดกับชีวิตคุณอย่างแน่แท้ค่ะ คุณรู้ไหมคะเมื่อก่อนคุณจะครูอ่ะไม่รู้เลยว่าครูชอบดูข่าวนะคะรถชนแล้วรอดปาฏิหาริย์ขอโทษนะคะขออนุญาตให้ดูนิดนึง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะคะแผลรถชนครูนะคะเย็บ100 กว่าเข็มนะคะทะลุถึงกระดูกเลยนะคะ และครูไม่รู้ว่านี่คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนี่คือกฏแห่งกรรมกรรมก็คือการกระทำนะคะทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วนะคะครูไม่รู้ว่าการที่ครูเสพข่าวไอ้พวกนี้ครูชอบดูว่าเฮ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยกระเด็นขนาดนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเราบันทึกไว้ในสมองเรา วันนั้นค่ะจูงคนแก่ข้ามถนนค่ะ ไฟแดงแล้วแต่เราจูงคนแก่คนแก่ยังไม่ทันขอบคุณเราเลยคุณยายถือไม้เท้า ขอบใจนะยังไม่ทันจะหลานจบประโยคเลยค่ะรถผ่าไฟแดงมาชนทั้งเราทั้งคนแก่เลย กระเด็นกว่า20 เมตรแต่ครูไม่ตายไม่สลบเพราะว่าครูมีสติ นะคะ รถชนลงพื้นปุ๊บนะคะก็ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาทันทีไม่ตายเราไม่รู้เลยว่าเราบรรจุโปรแกรมนี้กับตัวเราเองค่ะ และคุณรู้ไหมคะว่า เมื่อก่อนครูสิตานะคะคบคนคิดลบเยอะมากค่ะเพื่อนคนนั้นนะเราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเขาก็จะมาเล่าเรื่องราวลบๆโหอีนั่นเป็นยังไงมึงอุ้ยเป็นไงไปขายตัวอยู่ที่เมืองนอกนะคะเราก็ไปฟังเขาเราก็ทำไมมันทำอย่างนั้นวะ คือเขาพูดลบแต่เราไม่เลือกที่จะตัดบทอะค่ะเราเลือกที่จะฟังแล้วก็ไปแบบว่าเฮ้ยทำไมมันทำอย่างนั้นวะ อะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหมหรือเขาบอกโอ๊ยดูคนนั้นแต่งตัวสิโอ้โหอย่างกับคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปเหอะอห่อหมกกับเขาเราไม่รู้เลยค่ะว่าเรากำลังดึงดูดเรื่องแบบนั้นให้เข้ามาหาเรา ทำเป็นอวดรวยเราก็อกับเขาว่าอวดรวยนะมึงเนี่ยนะคะก็กลายเป็นเราหาเงินยากมากค่ะ นั่นคุณปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคนที่คุณคบอ่ะส่งผลกับชีวิตคุณ 1,000,000% 1,000,000%นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเหมือนกันค่ะเวลาหนูโฟกัสด้านดีหนูก็จะเจอเรื่องดีๆเคยเป็นอารมณ์นี้ไหมสิวขึ้นหน้าแล้วเราก็โฟกัสตื่นมาก็จับแต่สิวจับแต่สิวจับแต่สิวแล้วสิวแม่งก็ยิ่งขึ้นเยอะใหญ่เลย แต่วันหนึ่งค่ะคุณหมอบอกคุณว่าไม่ต้องกลัวนะหมอคลินิกเราเนี่ยเก่งรักษาคุณหายแน่นอนขออย่างเดียวคุณอย่า แกะแคะสิวกินยาทาครีมตามที่หมอบอกให้เวลาไม่เกิน3 เดือนหน้าคุณจะใสแล้วคุณก็ไม่ได้ยุ่งกับมันเลยคุณวางใจค่ะ คุณเชื่อใจค่ะในหมอค่ะแล้วหน้าคุณก็ใสค่ะ เพราะคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่สิวค่ะแต่คุณไปโฟกัสว่าหมอรักษาคุณหายหมอที่นี่เก่ง จริงปะ เข้าใจที่ครูพูดใช่ปะครูเป็นคนพูดไทยเป็นไทยได้ง่ายที่สุดแล้ว นั่นหมายความว่าค่ะถ้าหนูเองนะคะวันนี้หนูโฟกัสเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆต้องเกิดขึ้นกับหนูอย่างแน่นอนค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูนะคะ ไปโฟกัสเรื่องลบยังฝึกการคิดลบอยู่นะคะตอนแรกดึงดูดได้ตอนนี้ชินแล้วค่ะอะไรแบบนี้นะคะแปลว่าคุณนะคะยังไม่ได้ดูทุกคลิปของครูสิตาค่ะ คนทำคลิปทำออกมาเป็นพันๆคลิปคนดูกับทำอันไหนเหนื่อยกว่ากัน แต่คนดูกับยังทำได้ไม่เท่าคนทำ เข้าใจใช่ไหม โฟกัสอะไรได้แบบนั้นค่ะ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะกฏแห่งกรรมนะคะกฎแห่งการกระทำเราต้องดูภาวะจิตของเราค่ะลูกค้านะคะวันนี้นะคะ ครูเองนะคะตอนที่ครูรอดพ้นนะคะจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทครูรอดมาได้ครูอธิษฐานจิตนะคะถ้าเกิดรอดก็ขอให้เราสำเร็จ พอเราสำเร็จเราอธิษฐานจิตช่วยเหลือคน100 ล้านคนครูไม่เคยเปลี่ยนจิตตั้งต้นครูค่ะในการที่ครูจะช่วยเหลือผู้คนค่ะ ครูยังคงก่อกรรมดีค่ะ ให้กับตัวเราเองและสัจจะคำมั่นสัญญาที่เราเคยพูดไว้เราไม่บิดผิวกับจักรวาล นะครูไม่เคยแคร์จำนวนคนนะคะที่มาดูนะคะจะดูน้อยดูมากไม่สนใจค่ะแต่เราให้สุด เราไม่แคร์ค่ะว่า อะไรจะเกิดขึ้นเรารู้อย่างเดียวว่าเราจะไปต่อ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 เราไม่ได้แคร์เกียรติยศชื่อเสียงอุ้ยยอดวิวน้อยนะคะเสียงหมูเสียงหมาเสียงกาเสียงไก่เห่าเราไม่สนใจเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้อย่างชัดเจนว่าวันนี้ฉัน ช่วยงานจักรวาลเรียบร้อยแล้วฉันใช้กฎ ฉันช่วยเหลือผู้คนเรียบร้อยแล้วฉันทำหน้าที่ฉันได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ยิ่งทำมากฉันยิ่งได้มาก เพราะจักรวาลนี้มั่งคั่งเหลือเฟือยิ่งฉันออกมาช่วยคนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น นี่คือกฏแห่งกรรมกฎแห่งการสะท้อนกลับเห็นไหมดังนั้นนะไม่แปลกใจที่ครูจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาเลยเพราะเราเองนะคะยึดมั่นในกฎแห่งกรรมค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะอันตั้งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คนแล้วไซนะคะยังไงเราก็สำเร็จ สำเร็จมันซะตั้งแต่ตอนนี้เข้าใจใช่ไหมลูก เยี่ยมค่ะ นะคะหนูเก่งมากๆเลยนะคะหนูเก่งมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกพวกเราค่ะว่า มันไม่มีอะไรที่มันยากค่ะถ้าหนูเข้าใจธรรมชาติ นะคะกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติหนูไม่ต้องพยายามไปฝืนนะคะดูคลิปเมื่อเช้าครูด้วยแล้วก็ดูคลิปนี้ก่อนนอนหนูจะรู้ว่านะคะถ้าใจหนูถึงตัวหนูไปถึงหมดตอนนี้ถ้าหนูบอกตัวเองว่าหนูสำเร็จเรียบร้อยหนูก็สำเร็จเรียบร้อยค่ะหนูสำเร็จเพื่อช่วยเหลือแบ่งปันหนูก็สำเร็จเพื่อช่วยเหลือแบ่งปันค่ะจงเป็นมันซะตอนนี้อย่าเปลี่ยนจิตตั้งต้นอันดีของเรารู้ว่าดีชั่วเราแยกแยะได้ถ้ารู้ว่าดีก็ทำต่อไปถ้ารู้ว่าชั่วแล้วไซกับตัวใหม่ทำใหม่นะลูกนะ โอเคไหม เพลงขึ้นยังไงอะ เข้าใจใช่ไหมดังนั้นเนี่ยจิตตั้งต้นไม่เปลี่ยนแปลง นะคะชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จเพราะเราไม่เคยผิดสัจจะแล้วก็คำพูดนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปครูนะคะเพิ่งมาดูกันก็ไปขอเพื่อนดูก่อนนะคะคลิปนิวรอนนะคะขอคลิปคนดังขอโชว์นะขอคลิปมหากาพย์21วันแล้วก็ดูไล่มาทุกคลิปเลยดูแล้วทำค่ะเพราะคลิปครูคือคำตอบอย่า inbox มาหาครูส่วนตัววันนี้มีคน inbox มาหาครูอีกแล้ว ซื้อหนังสือ photobook เล่มหนึ่งนะคะ inbox มาขอ key พิเศษส่วนตัวครูบอกว่าถ้าขอแบบนี้หนูนะคะลงคอร์สเถอะลูก นะคะแปลว่าหนูยังไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปเลยค่ะแต่หนูรีบจะเอาทางลัดนะคะทางลัดมีค่ะแต่คุณต้องดูค่ะแล้วคุณต้องทำเรียนฟรีกับครูไม่ได้ผลกรุณาอย่าทำอย่ามาเรียนอะไรทุกกรณีเลยนะคะ20นี้พวกเราจะได้เรียนกันนะคะก็คือ เสกจิตพิชิตเงินล้านสำหรับใครที่ลงคอร์สไว้นะคะ20นี้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวให้ทักคุณต่ายไปนะคะเดี๋ยวให้คุณต่ายดึงนะคะเข้ากลุ่มเรียนนะคะกลุ่มปิดเรียนบนFacebook กลุ่มปิดนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนด้วยกันเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงนะลูกนะ ครูไม่บังคับลงทุกกรณีเลยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้กับสิ้นเดือนนะคะก็จะเป็นแคมป์เนี่ยสุดยอดแคมป์นะคะวัดผลทางบัญชีการเงินได้เลยนะคะแต่ว่าคนที่จะมาได้ต้องทำ Stone Magic World เท่านั้นนะคะคือเราสอนเลยว่าถ่าย YouTube ยังไงให้ได้เงินนะคะ โพสโซเชียลอะไรที่มันจะสร้างรายได้ให้กับเรามากมายมหาศาลเหลือเกินนะคะบนโลกออนไลน์ตอนนี้เงินอยู่กลางอากาศหมดเลยค่ะแต่เราจะทำให้รายได้มันเข้าหาเราหรือไม่นะคะนั่นมันหน้าที่ของเรานะคะถ้าสนใจยังไงนะคะก็ติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายของครูแล้วกันนะคะมาเจอกันนะคะเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงทุกกรณีนะคะตามนี้นะคะรักทุกคนนะคะรักก็คือรักค่ะครูเริ่มทำตั้งแต่วันที่มีคนดูครูแค่2คนค่ะไม่ว่าวันนี้คนจะดูครูหรือไม่ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะทำต่อไปนั่นคือการให้แบบไม่มีวันสิ้นสุดค่ะเพราะรักก็คือรักค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะจากครูสิตานะคะแล้วก็เฮียคิวนะคะ <laughs> ไปแล้วแล้วอยู่ค่ะอย่าลืมนั่งสมาธิก่อนนอนนะกฏแห่งกรรมมีจริงค่ะ เพราะนี่คือกฏแห่งจักรวาลค่ะ ไปแล้ว Love you รักเด้อ หน้าสดมาก รักเนอไม่ได้ทักแต่รักนะจ๊ะ ขอบคุณที่แบ่งปันค่ะลูก